สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับ เตรียมส่งของให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นชุดเสื้อลูก 54 มิลแท้นะครับ เป็นชุด kit ชุดเล็กนะครับ 130 ซีซีนะครับ เป็นลูกสูบเบส 125 ขนาด 54 มิลไซส์ 50 นะครับ แท้เบิกศูนย์ แล้วก็ทำใส่ฟีโน่มีโอนูโวรุ่นเก่านะครับ ตัวคาบูนะครับ ตัวนี้เป็นลูกแบบทรงหัวแบนนะครับ ถ้าเป็นลูกสแมัก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับ หลบวาล์ว ปาดลูกสูบเรียบร้อยนะครับ ปาดสลัก ปาดกระโปรงออกนิดหน่อยนะครับ เสื้อเป็นเสื้อแต่ง 54 มิลนะครับ ปลอกหนา 59 นะครับ ใส่แข้งเดิมได้เลย ตัวนี้คว้านปล่อยตกมานะครับ ก็ run-in ไม่เยอะนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องลูกสูบ มาพร้อมชุดแหวนนะครับ แล้วก็มีสลักคลิปล็อกในซอง มีบูชปลายก้าน CNC ให้ไปนะครับ แล้วก็มีคาบู1ลูก ตัวนี้เป็นคาบูดัดนะครับ ก็เอาไปใช้ก็ต้องอุดนะครับ 2 รูซ้ายขวานะครับ เนี่ยแต้มสีเขียวๆไว้ ก็คือต้องอุดนะครับถ้าเอาไปใส่ฟีโน่มีโอ ถ้าไม่อุดเนี่ยก็คือขี่ไม่ได้เลยนะครับ ต้องอุด มีแคมแต่ง1ตัวนะครับ ตรงสเปค ชุดนี้ไปใส่วาล์วเดิมได้เลยนะครับ มีหัวเทียนแถมไปให้ลูกค้าหัวหนึ่ง แล้วก็มีชุดชามแท้เบิกใหม่รหัส 5VV นะครับ ขูดร่องด้วยเครื่องขูดชามนะครับ คีบข้างกึ่งล้างไล่เบาปรับองศาแบบเงานะครับ ชามใบพัดก็เช่นกันนะครับ ล้างใบพัดออกแล้วก็ปรับองศานะครับ พร้อมใช้ มีเม็ดแถมไปให้ชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเม็ด 8 แล้วก็ 9 กรัมนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัวประเก็นตีนเสื้อแท้ แล้วก็มีตัวประเก็นชุดบนให้ไป1ชุดนะครับ ลูกสูบหัวแบนแบบนี้นะครับ ท่านที่ไม่เคยใช้ก็จะสงสัยว่าความสูงมันอาจจะเตี้ยกว่าลูกเดิมทำให้รถไม่มีแรงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเอาลูกเดิมมาวัดให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเดิมไซส์ 454 มิลเท่ากันเลยนะครับ เป็น oversize แต่ตัวนี้เป็นลูกแท้ ตัวนี้เป็นลูกเกรดทั่วไป นี่เรามีสลัก 14 แล้วก็มีสลัก 15 ที่เป็นบูชแปลง แล้วก็ใส่สลักกันเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาสลัก 15 นี่ใส่เข้าไปในลูกสูบเดิม แล้วก็สลัก 14 เราใส่กับลูกแท้ที่เราเตรียมมานะครับ วัดที่สลักเลยนะครับ จะเห็นว่าลูกสูบความสูงเท่ากันเป๊ะ ร่องแหวนของตัวลูกใหม่ที่เราจะใช้เข้าไปเนี่ยค่อนจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับ นี่เลย สูงกว่า ตัวกระโปรงเราพยายามตัดให้เท่ากันกับลูกเดิมนะครับทำให้ไม่ชนข้อเหวี่ยงนะครับ พร้อมใช้งาน ก็หายสงสัยกันเลยนะครับ ว่าลูกสูบจะขึ้นเท่ากับลูกเดิมนะครับ แต่ว่าใหญ่กว่าลูกเดิม 4 มิล ครับทำให้รถมีกำลังแล้วก็มีอัตราเร่งที่เยอะกว่ารถเดิมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับสภาพของชุดข้างระบบส่งกำลังต่างๆนะครับ ด้วยแล้วก็การจูนของช่างด้วยนะครับ ชุดนี้ตามรูปนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ ซื้อขาดอย่างเดียวไม่มีสับไม่มีส่งมาทำนะครับ ชุดนี้ซื้อไปถอดเสื้อเดิมออกใส่ตัวนี้เข้าไปแทนได้เลยนะครับ ใครอยากได้ที่เป็นชุดที่เป็นลูกสมาร์ทแทนไม่ต้องการหัวเรียบก็สั่งได้นะครับ จะแพงกว่านี้ 200-300 นะครับ ลูกสมาร์ท ก็ราคาชุดนี้ 3,900 บาท สั่งซื้อนะครับ ติดต่อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ